สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องหลังเกมนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมยินดีเสนอ หก นักเตะนะครับที่ยิงประตูมากที่สุดใน หนึ่ง ซีซั่นใน ห้า ลีกใหญ่ของยุโรป สำหรับใน ห้า ลีกใหญ่ของยุโรปนะครับประกอบไปด้วยพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลาลีกาสเปน กัลโช่ เซเรียอา อิตาลี บุนเดสลีกาเยอรมัน และลีกเอิงฝรั่งเศส ซึ่งแต่ละลีกนะครับจะมีนักเตะที่ทำสถิติยิงมากที่สุดในซีซั่นเดียวอยู่ และวันนี้นะครับผมจะพาไปดูว่ามีใครกันบ้างนะครับที่ครองสถิติด้านนี้อยู่บ้าง ไปดูกันได้เลยครับ เริ่มต้นกันที่พรีเมียร์ลีกก่อนเลยนะครับ คนที่ครองสถิติยิงเยอะที่สุดนะครับในหนึ่งซีซั่นคือโมฮัมเหม็ด ซาลาห์จากสโมสรลิเวอร์พูลทำได้ถึง สามสิบสอง ประตูในซีซั่น สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด แต่อย่างไรก็ตามนะครับ หากนับรวมยุคก่อนเปลี่ยนเป็นพรีเมียร์ลีก ดิกซี่ดีน กองหน้าของเอเวอร์ตัน จะเป็นผู้ที่ทำประตูมากที่สุดนะครับต่อหนึ่งซีซั่น เพราะทำได้ถึง หกสิบ ประตู เมื่อฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ต่อไปนะครับ ลาลีกาสเปน ผู้ที่ทำประตูเยอะที่สุดนะครับต่อหนึ่งซีซั่น คือ ลิโอเนล เมสซี่ ดาวยิงชาวอาร์เจนตินา จากสโมสรบาร์เซโลนา ยิงได้ถึง ห้าสิบ ประตู ในซีซั่น สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง ซึ่งเป็นการทำลายสถิติเดิมนะครับของโรนัลโด กองหน้าทีมชาติบราซิล ที่เคยทำไว้ที่ สามสิบสี่ ประตู ในซีซั่น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ต่อไปนะครับ เราข้ามกันมาที่กัลโช่ เซเรียอา อิตาลีกันบ้างนะครับ สำหรับลีกนี้นะครับ มีผู้ครองสถิติยิงเยอะที่สุดต่อหนึ่งฤดูกาลนะครับ ถึง สอง คนด้วยกัน ประกอบไปด้วย กอนซาโล อิกวาอิน ตอนที่อยู่กับนาโปลี ในซีซั่น สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก และชิโร่ อิมโมบิเล่ จากสโมสรลาซิโอ ทำได้ในซีซั่น สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ซึ่งทั้งสองคนนะครับ ยิงประตูเท่ากันที่ สามสิบหก ประตู แต่ว่าทั้ง สามสิบหก ประตูนะครับ ที่ทั้งสองคนทำได้ ชิโร่ อิมโมบิเล่ ได้มาจากลูกจุดโทษถึง สิบสี่ ประตู ส่วนอิกัวอินนะครับ มีประตูที่ได้จากลูกจุดโทษเพียงแค่ สาม ประตูเท่านั้น ต่อไปนะครับ บุนเดสลีกาเยอรมัน ผู้ครองสถิติยิงเยอะที่สุดนะครับในหนึ่งซีซั่น คือโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ จากสโมสรบาร์เยิร์น มิวนิค โดยเลวานดอฟสกี้นะครับ เพิ่งจะทำลายสถิติเดิมลงได้นะครับ ในซีซั่นล่าสุด สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ทำไปถึง สี่สิบเอ็ด ประตู เป็นการทุบสถิติเก่านะครับของแกสมูลเลอร์ ที่ทำไว้ สี่สิบ ประตูในซีซั่น หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง และสุดท้ายนะครับ ลีกเอิงฝรั่งเศส ผู้ทำประตูเยอะที่สุดนะครับ ในหนึ่งซีซั่น คือ โจซิฟ สโคปรา จากสโมสรโอลิมปิก มาร์กเซย ทำไว้ที่ สี่สิบสี่ ประตูในซีซั่น หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และสถิตินี้นะครับอยู่มานานถึง ห้าสิบ ปีแล้ว ก็ยังไม่มีนักเตะคนใดนะครับทำลายลงได้ มีเข้าใกล้ที่สุดนะครับคือ ซลาตัน อิบราฮิโมวิช ที่ยิงให้ปารีส แซงต์ แชร์กแมงนะครับ สามสิบแปด ประตู เมื่อซีซั่น สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก
Yeah!
ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องหลังเกมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ